ค่ะอาจารย์นกแก้วนะคะ วันนี้ทำงานวันแรกค่ะเต็มไปหมดเลย จ้าเอพี่เป้ <laughs> แล้วก็ลูกค้าอาจารย์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มเลยค่ะไปดูกันนะคะ ใครไม่มีงานนะคะ มาแบ่งจากอาจารย์ไปหน่อยเยอะเยอะลูกค้า จริงๆแล้วเดินทางถึงเมื่อคืนนะคะ ถึงที่อุดรเมื่อคืนประมาณเกือบตี 1นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สักห้องนี้เป็นห้องสปาลูกค้าสักนมนะคะ สักนมชมพูนะคะ ส่วนห้องนี้ คิดดูว่าข้างล่างนะคะ ข้างล่างเป็นห้องสักคิ้ว ลูกค้าเยอะมากจะมาสักข้างบน นี่สักคิ้วคุณนันคะ นี่สักคิ้วใช่ไหมคะสักคิ้วใช่ไหม เป็นไงบ้างคะ
หมักสเวลลิ่งอยู่
อ๋อหมักสเวลลิ่งอยู่ นี่หมักสเวลลิ่งอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความยาวเท่าไหร่คะคิ้ว
5.8
ลูกค้าเยอะไหมคะวันนี้
ยังไม่ทานข้าวกันเลยค่ะ
ข้างล่างมาอีกคนนึงละ ก็มาบอกกันเนี่ยว่าจะให้ไปทำคิ้วข้างล่างด้วย เขาจองคุณค่ะลงทำเองนะคะ
ค่ะเดี๋ยววางยาชาสักครู่นะคะ
เดี๋ยวให้ปีเปียบางเลยค่ะแล้วนะคะ ค่ะ นี่หาบรรยากาศอย่างเงี้ยข้างบนก็จะเป็นโรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนของอาจารย์ วันนี้มาลูกค้าน่าจะประมาณ10 คนได้นะคะ10 คนได้นะคะ อ่ะคุณรัน เหนื่อย
เหงื่อออกเลยอาจารย์เต็มหน้าเลย
เดินสามชั้นเหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะกินข้าวเที่ยงยังไม่ทานเลยค่ะตอนนี้จะ4 โมงแล้ว ใครไม่มีลูกค้าแบ่งจากอาจารย์นกแก้วบ้างเยอะมากนะคะมีลูกค้าทำคิ้วใหม่แล้วก็แก้คิ้วเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้วันแรก จะขออยู่วันพ่อ
ว่า
ไม่รู้เด็กที่นี่อยู่หรือเปล่านะวันพ่ออยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจจะแก้คิ้วนะคะเมโซหน้าใส จี้ไฝจี้กะนะคะทำคิ้วแก้คิ้วแว็กกำจัดขน เชิญที่อุดรธานีเหนื่อย
<laughs> หอบเลย
เชิญที่อุดรธานีนะคะที่หรือว่าโทรมาจองได้นะคะ 042 932 932 042 932 932 หรือเบอร์อาจารย์นกแก้ว 094 259 2992 วันนี้หมดเวลาแล้วเฮ้ยเนี่ยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ